สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้ค่ะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆชมกันนะคะเอ่อวันนี้มีทั้งหมดแปดเล่มค่ะ วันนี้จะเป็นชุดเหล็กแหนบนะคะที่เป็นทรงมาเชเต้นะคะเป็นเล่มใหญ่ค่ะ เอ่อเล่มแรกนี่จะเป็นมีดซุยอยู่นะคะ มาดูเล่มแรกนะคะเล่มแรกจะเป็นมีดซุยเล่มเดียวนะคะ เอ่อใบกว้างสองนิ้วใบยาว สิบสามจุดหนึ่ง สันเจ็ดมิลนะคะน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ เป็นทรงซุยค่ะ สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ทรงซุยจะมีเล่มเดียวค่ะ สวยมากเลยค่ะเล่มนี้ ชุดนี้ทำจากเหล็กแหนบนะคะด้ามจับก็เจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ ชุดก่อนไหมคะลงเป็น เอ่อมีดอะไรอะ มีดอีเนบเนาะ อีเนบแล้วก็เลมโบ้นะคะวันนี้จะเป็นทรง มาเชเต้หลังตรงนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเล่มนี้ เล่มนี้นะคะให้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เหล็กแหนบชุดนี้ราคาเบาๆค่ะ เล่มของเขาจะใหญ่สันหนาน้ำหนักเยอะนะคะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ เล่มที่สองจะเป็นทรงมาเชเต้เล่มไม่ไม่ยาวมากนะคะใบกว้าง สองจุดสอง ใบยาว สิบจุดหก สันเก้ามิลค่ะน้ำหนัก น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะชุดนี้คือเป็นชุดสำหรับฟันไม้นะคะออกแบบมาในการฟันไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ เอ่อน้ำหนักเยอะๆเนาะเจ็ดร้อยกรัมเนี่ยบางท่านนี่ชอบมากเพราะว่าเวลาเราฟันไม้เนี่ยมันก็จะ ผ่อนแรงเราเนาะเพราะว่าน้ำหนักของเขาเยอะชุดนี้เป็นชุดใหญ่เลยค่ะ น้ำหนักเยอะมากถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบเหล็กแหนบแล้วก็ เอ่อน้ำหนักเยอะๆต้องชุดนี้เลยนะคะเล่มนี้ไหมคะให้ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับเหล็กแหนบเล่มใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆแบบนี้นะคะ ความคมนี่ก็คมหวานอย่างนี้เลยค่ะ คมกริบ ทรงมาเชเต้ก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะคมนี่คมมาก ร้านเรานี่รับประกันความคมทุกเล่มนะคะเล่มละเจ็ดร้อยบาทค่ะหนึ่งกับสอง เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สามแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่เลยนะคะ เล่มที่สามมาเชเต้หลังตรงเล่มที่สามใบกว้าง สองจุดห้า ใบยาว สิบสองจุดสี่ สันแปดมิลน้ำหนักแปดร้อยกรัมนะคะ เล่มใหญ่มากน้ำหนักเยอะ แปดร้อยกรัมแม่ค้าให้ราคาแปดร้อยบาทนะคะสำหรับ มาเชเต้ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่เนื้อแข็งคอเหล็กค่ะ คมหวานอย่างนี้เลยค่ะ ฟันไม้จะเหมาะมากเลยนะคะมีดทรงนี้ มีดยักษ์ เล่มที่สามแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ค่ะ เล่มที่สี่ใบกว้าง สองจุดห้า ใบยาว สิบสองจุดหก สัน แปด มิล น้ำหนัก แปดร้อย กรัมนะคะ ราคา แปดร้อย บาท มาเชเต้ชุดนี้สวยนะคะ มันก็จะเหมาะกับการฟันไม้เนาะ ท่านไหนที่ชอบแบบฟัน เอาไว้ฟันไม้ เอาไว้แบบ ฟันแบบ พวกไม้ใหญ่ๆนะคะ ตามป่าตามสวนเราเนาะ เล่มใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ พกพาก็ เราก็จะมีฝัก พี วี ซี ให้ทุกเล่มนะคะ กันคมเนาะ จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ แปดร้อย บาทนะคะ ต่อไปมาเชเต้เล่มที่ห้า เล่มที่ห้า ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสองจุดสาม สัน แปด มิลนะคะ น้ำหนัก แปดร้อย กรัมค่ะ ราคา แปดร้อย บาทนะคะ เล่มใหญ่มาก เขาเรียกว่ามาเชเต้ยักษ์ วันนี้มีแปดเล่มค่ะ คมหวานเท่ากันทุกเล่มนะคะ คมคม แถมฝัก พี วี ซี ทุกเล่มจัดส่งฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ท่องเที่ยวมีค่าจัดส่งเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่หก ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสาม นิ้ว สัน แปดจุดห้า มิลนะคะ สันก็ แปด มิล ประมาณ แปด มิลนะคะ เล่มนี้ น้ำหนัก แปดร้อย กรัม ชุดเหล็กแหนบนะคะ ทรงมาเชเต้ หนักหนักแต่ละเล่มเนี่ย เกือบกิโล ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบตัวใหญ่ๆเนาะ แขนใหญ่ๆเนาะ ก็น่าจะถนัดมือนะคะ แต่สำหรับแม่ค้านี่คือหนักมาก น้ำหนักเกือบกิโล แต่ละเล่มเอาสปวดแขนเลยค่ะ สวยนะคะ มาเชเต้ชุดนี้เล่มละ แปดร้อย บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่เก้าก็จะเป็นเล่มใหญ่แล้วนะคะ ทีเนี้ย ใหญ่มากนะคะ ใบกว้าง สองจุดห้า ใบยาว สิบสามจุดสอง สัน แปด มิล น้ำหนัก แปดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะเล่มนี้ ราคาเล่มนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หนักมาก ทุกเล่มแถมฝัก พี วี ซี นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจทักแชทแอดไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ ต่อไปเล่มสุดท้ายจะเป็นเล่มใหญ่สุดนะคะ เล่มนี้ใหญ่สุดใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสามจุดสี่ สันหนึ่งเซนหรือว่าสิบมิลนะคะ น้ำหนักเก้าร้อยกรัมค่ะเล่มนี้หนักหนักเกือบกิโลเลยค่ะ ราคาเล่มนี้เก้าร้อยบาทนะคะสำหรับเล่มเก้า เก้าร้อยกรัม เล่มนี้เก้าร้อยบาทเล่มสุดท้ายจะเป็นเล่มที่ใหญ่สุดหนักสุดนะคะในในในชุดนี้เนาะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาได้นะคะวันนี้ชุดเหล็กแหนบแปดเล่ม แปดไหมแปดเล่มค่ะ โอ้หนัก วันนี้แม่ค้าก็มีมีดสวยๆทรงมาเชเต้มาให้พี่ๆชมกันแปดเล่มค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ